ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Lyndon Learn Channel อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมจะมาเล่าพื้นที่ที่ยังไม่มีใครครอบครองในแอฟริกากันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งบนโลกอะครับ ที่แบบว่าไม่มีใครเอาแล้วไม่มีประเทศไหนอยากเป็นเจ้าของด้วยอะครับ คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะมีชื่อว่าเบอร์ทาวิลนะครับ มันจะมีชายแดนระหว่างอียิปต์กับซูดานนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าประเทศที่ไม่มีใครเอานะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม ผมให้เวลาเดา5 วิ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาคำเฉลยกันดีกว่านะครับ คำตอบก็คือมันไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็นพื้นที่เปล่าๆไม่มีน้ำไม่มีต้นไม้คือมันไม่มีอะไรเลยครับ พอมันไม่มีอะไรเลย มันก็ อยู่ๆมันก็มีความบังเอิญขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีหนุ่มสองสามคนเนี่ยครับ มาตั้งรกรากที่พื้นที่ที่ชื่อว่าเบอร์ทาวิลครับ ซึ่งมันจะอยู่แถวแถวแอฟริกากลางอะครับ ต่อมาก็เขาก็เริ่มตั้งกลายเป็นประเทศนะครับ แต่ว่าเขายังไม่รับ 100%นะครับว่ามันเป็นประเทศจริง ๆนะครับ เบอร์ทาวิลนี่เรื่องของเบอร์ทาวิลนี่คือตัดไปที่ประเทศอีกประเทศหนึ่งนะครับ ซึ่งประเทศที่ผมจะเล่าต่อไปนะครับ ชื่อว่า เวสซาฮารา เวสซาฮารานะครับ หรือว่าเรียกกันเผินๆชื่อว่าซาฮาราวี Democratic Republic นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าประเทศที่ เคยตกเป็นอาณานิคมของสเปนนะครับ แล้วก็แต่ว่าโมร็อกโกครับก็ได้ครอบครองพื้นที่แถบๆนั้นนะครับทำให้สาธารณรัฐซาฮาราวีเนี่ยครับยังมีพื้นที่น้อยอยู่ แล้วแต่ว่าสาธารณรัฐซาฮาราวีเนี่ยครับ ก็ เชิญธงชาติขึ้นตั้งแต่ปี 1988 นะครับ แต่ว่าเขายังไม่ได้รับรอง 100%นะคะว่า สาธารณรัฐซาฮาราวีเนี่ยหรือเวสซาฮาราเนี่ยมันเป็นประเทศนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นแค่ประเทศในอาณานิคมของสเปนเท่านั้นเอง แล้วก็โมร็อกโกก็ครอบครองในเวลาแถบนั้นนั่นเองนะครับ